Bangkok Thailand มากินเงาะกินมังคุดกัน อันนี้ซื้อแบบเหมือนกล่องสุ่มนะ ไม่ได้เลือกแถวพระโขนงเนี่ยเขาจะตั้งราคาต่ำแต่ว่าไม่ให้เลือก มันจะได้กินกี่คำมาดูกัน หมดนี่คือ 40 บาทนะคะ ขายถูกเพราะว่าอะไร มังคุดโล20 บาท เขาก็คงเอาลูกไม่ดีเขาคัดมาให้เราแล้วแหละ <laughs> นะ จริงๆเรา 20 บาทนี่ถ้าเราได้กินสัก 4-5 ลูกก็คุ้มแล้วค่ะ เงาะก็เหมือนกัน คือไม่ได้เลือกนะ เงาะก็นั่นแหละ20 บาท มังคุด 20 บาท กินไปพี่น้อง กินไปเรื่อยๆอ่ะเนาะ คนไทยมันกินไปเรื่อย ซื้อแบบเสี่ยง ไม่ได้เลือก ป๊าด มันจะได้กินบ่พี่น้อง พอได้กินอยู่ ว้าย <laughs> โอ้เนาะ บางทีอ่ะมันเริ่มเหี่ยว มันก็จะน้ำหนักเบาขึ้นนะ Not too bad เลยล่ะ Not too bad ได้กะว่าได้กินสัก 4-5 ลูกก็พอแล้ว เนาะ เป็นตาบ่พี่น้อง มันก็จะขี้เรหน่อย คลิปแถมจากคลิปแถม ตอนที่ตั้งใจแกะโชว์ไม่เจอลูกสวยๆเลย แต่พอเลิกถ่ายวิดีโอแล้วอะเจอแต่ลูกสวยๆแถมลูกสวยๆให้ เบื้องลุงหน่อยๆดู ปะลูกหน่อยๆมางามแท้ต่อไปก็มาดูเงาะนี่เงาะซื้อแล้วได้น้ำได้เนื้อ มันไม่เหมือนซื้อทุเรียนซื้อมังคุดเนาะ เงาะนี่คาดเดาได้เลย ความหวานความคุณภาพเนี่ยเงาะนี่คาดเดาได้ รวมแล้ว40 บาทก็ได้อิ่มอยู่เด้พี่น้อง เนาะ บ้าลูกนี่ขี้ลายเอ้ย เดาผิด <laughs> เนี่ย ลาไปก่อนนะพี่น้อง Thanks so much everyone. Bye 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 bye.